นะครับ สวัสดีครับที่นี่ร้านดีเจริญยนต์ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือสอง สามารถดูราคารายละเอียดของรถแต่ละคันได้ที่หน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท dbigbike ดอท คอม หากจำเว็บไซต์ไม่ได้เข้า Google ค้นหาเขา bigbike คุณจะเจอเว็บไซต์ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับ ร้านเรามี Facebook ค้นหาภาษาไทยว่าดีเจริญยนต์ และมี YouTube Channel นะครับ Channel dbigbike ฝากติดตามทุกช่องทางเราด้วยนะครับตอนนี้จบ intro ด้วยเจ็ดร้อย เก้าสิบเจ็ดท่านนะครับ แม่คิดถึงจริงๆไม่ได้ live สดมาสักพักใหญ่ๆสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ คือนั่ง อาร์ หก ให้ชมหน่อยตอนนี้ อาร์ หก ไม่มีมีแต่ อาร์ วัน นะครับวันนี้เหมือนเดิม หลายคนคิดถึงกันนะครับหายจากการ live สดไปสักพักใหญ่ๆได้เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมรถภายในร้านเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจัดส่วนลดพิเศษไปเลยแล้วกัน เอางี้แล้วกัน ประกาศตั้งแต่ต้นคลิปเลย ใครจองวันนี้นะครับ รถคันไหนก็ตาม จองวันนี้แล้วบอกว่าดูมาจากคลิป live สดนะครับจองภายในวันแม่วันนี้นะครับ วันแม่แห่งชาติปี สองพันยี่สิบ นะครับลดไปเลยลดไปก่อนเลยคันละ สามพัน นะครับแล้วเดี๋ยว คันไหนรถเล็กรถใหญ่อาจจะมีลดได้อีกอันนะ เป็นการชดเชยที่ห่างหายจากการ live สดไปสักพักใหญ่ๆได้นะครับ วี โฟร์ ตอนนี้ไม่มีนะครับ วี โฟร์ ตอนนี้ไม่มีนะครับแต่เดี๋ยว อาจจะมีเข้ามาเร็วๆนี้อาจจะมีเข้ามาเร็วๆนี้เสียงสะท้อนนะครับเสียงสะท้อนยังไง วิดีโอเส้นเล่นซ้อน มันเป็นยังไงครับ ตอนนี้ทาง Facebook มีปัญหาอะไรหรือเปล่าเหมือนมีคนทักเข้ามาว่าเสียงสะท้อนวิดีโอเล่นซ้อน เพราะว่า ผมไอตอนที่ live ทาง Facebook อยู่วันนี้ผมใช้ต่อด้วยมือถือนะครับไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรทั้งสิ้นเลยแต่ทางถ้าเกิดดูทาง YouTube มันจะเป็นอีกระบบหนึ่งที่อาจถ้ามีไม่น่าจะมีเสียงซ้อนนะโอเคไม่มีปัญหาผมต่อเลยนะครับต่อเลยแล้วกันมาอยากดูคันไหนว่ามา ว่ามานะครับ เสียงชัดดีโอเคโอเคเดี๋ยวผมมามีคนพูดถึง แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ นะครับเดี๋ยวพาไปชม แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ ก่อนเลย ก่อนจะ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ นี่ มาแล้วนะครับหลายคนถามหากันบ่อย Ninja สี่ร้อย แสนกว่าบาทแสนกว่าบาท หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีของแต่งมีอะไรเล็กๆน้อยๆด้วย หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับตอนนี้มีให้เลือกสองคัน มีเลือกสองคันนะครับตอนนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ท่านนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใครกดไลค์กดแชร์ให้ขอให้หน้าตาดีมีตังใช้ทั้งปีทั้งชาตินะครับอันนะ บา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 เสียงปกตินะครับโอเคโอเคผมต่อเลย ชอบ Harley สี่สิบเอ็กซ์ มากเลยตอนนี้ไม่มีเลยครับ สี่สิบเอ็กซ์ มาอาทิตย์ก่อนมาปุ๊บไปปั๊บ นี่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  แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ ตอนนี้เข้ามาฝากไลค์ฝากตอนนี้ หนึ่งพันสองร้อย ท่านแล้วนะครับ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ ตอนนี้ทางร้านมีอยู่คันเดียวนะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอันนี้ราคายังไม่ลดนะครับแต่เอางี้แล้วกันใครดูจาก live สดอันนี้มา คันนี้ผมลดให้ดื้อๆไม่สนทุนนะครับวันนี้ลดเอามัน ลดไปเลยลดไปก่อนเลยก็กัน ห้าพัน บาทอันนะ แจ้งเซลล์ capture นี้แล้วก็แจ้งเซลล์ได้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวอย่าอย่ามั่วบอกว่าผมลด ห้าพัน แล้วกลายเป็น สองหมื่น นะ <laughs> ผมจำได้นะว่าผมลดคันไหนเท่าไหร่ไปมาอยากดูคันไหนอีกอยากดูคันไหนอีกว่ามา ตอนนี้อ่ะดู แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ ก่อนแล้วกัน ตอนนี้ก็ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ ตัวนี้ก็มีท่อนะครับ เปลือกเปิกอะไรก็สีเดิมๆ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลนะครับ สภาพโดยรวมผมว่าโอเคนะครับ สวยๆใสๆเลย สวยๆใสๆก็ตามปีนะครับ ปีมันอาจจะลึกนิดนึงก็ สองพันสิบหก นะครับ รถอายุประมาณ สี่ ปีแล้ว แต่ก็ดูจากสภาพที่วิ่งมา หมื่นสองพัน ก็ยังสวยอยู่ยังสวยอยู่นะครับ สวยใสเลยแหละ สวยใสเลยนะครับ สเต็ปสไตล์รถร้านดีเจริญยนต์นะครับ แล้วก็ร้านเรามีรับประกันหลังการขายให้เหมือนเดิม แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ จะมาเมื่อไหร่ครับ ไม่รู้เลย <laughs> ไม่ไม่รู้เลยว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับ เค ดี เอ็ม ตอนนี้มีรู้สึกจะมี อาร์ ซี สามเก้าศูนย์ นะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ จริงๆติดจองมาแล้วแต่ก็รู้สึกว่าหลุดจองเรียบร้อยแล้วนะครับ หลุดจองเรียบร้อยแล้ว อนาคตถ้ามีเงินจะไปถอย เอช ทู ที่นี่ครับแม่ ปัญหาคือ เอช ทู เนี่ย จังหวะที่มันไม่มีนี่ ไม่มีก็ไม่มีเลยนะครับ เขาเรียกว่ามีตังหาซื้อไม่ได้นะ เพราะว่าเมืองไทยมันมีแค่คาวาขายแค่สิบกว่าคันเอง เมื่อกี้เหมือนมีคนอยากดูคันไหนเอ่ย มีคนอยากดูคันไหน มา เอ็ม ที ศูนย์ เก้า เอ็ม ที สิบ นะครับ มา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 เน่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 ตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อย ท่านนะครับ เอางี้แล้วกัน ผม ผมไอ้นี่เลยแล้วกัน เน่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 ตอนนี้อยู่นี่นะครับ เอ็ม ที สิบ ราคาตอนนี้หน้าร้านอยู่ประมาณ สี่แสน นิดนิด สี่แสนนิดนิดนะครับ มีอยู่ให้เลือก สี่ คันเท่านั้นเอง แล้วก็เมื่อกี้เหมือนมีคนขอดู เอ็ม ที ศูนย์ เก้า แต่พามาดู เอ็ม ที สิบ เอ๊ะ ยังไงเนี่ย <laughs> ตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อย ท่านนะครับ ยังไงเข้ามาฝากไลค์ฝากแชร์ด้วย เอ็ม ที สิบ นะครับ ไอ้ เอ็ม ที ศูนย์ เก้า ก็อยู่ประมาณ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ในนี้ราคาหน้าร้านยังไม่มีส่วนลดนะครับ อ่ะ เอางี้ง่ายๆเลยแล้วกัน คนที่ดู live สดจากคลิปนี้นะครับ หรือดูทาง YouTube เนี่ยย้อนหลังเนี่ย เอ็ม ที สิบ สี่ คันนี้ผมลดให้ไปเลยคันละหมื่นนะครับสำหรับคนที่ดู capture capture คำพูดไปเลย แล้วก็ เอ็ม ที ศูนย์ เก้า ผมลดให้ก่อนเลย ห้าพัน นะครับ มาหาอยู่ลองมาดูได้แล้วก็ลองมาดูลองมาดูลองมาดูนะครับ อาจจะมีส่วนลดพิเศษอีกเวลาซื้อกันจริงนะครับ แซด สี่ร้อย แซด สี่ร้อย ตอนนี้รู้สึกจะยังไม่มีเลยนะครับ ซี บี พัน ตอนนี้ไม่มี แซด พัน มี แซด พัน มีนะครับ ขอดูยาว วาย แซด เอฟ อาร์ วัน นะครับ ตอนนี้ หนึ่งพันหกร้อย ท่านนะครับ ยังไงเข้ามาฝากไลค์ฝากแชร์ด้วย ผมนี่หาย live สดไปสักพักใหญ่ๆด้วยคิดถึงจริงๆ ช่วงนี้เหมือนมีนู่นมีนี่อะไรให้ทำและให้คิดนะครับ ก็เลยแบบอาจจะห่างหายจากการ live สดไปสักพักใหญ่ๆได้ต้องขออภัยด้วยจริงๆ ทีร้อย ที ทีร้อยมีนะครับ แต่ทีร้อยยี่สิบไม่มี อ่ะ ดู อาร์ วัน ก่อน Yamaha อาร์ วัน นะครับอันนี้จัดไปขำๆ อาร์ วัน ใครที่ดูไว้นะครับ ลดไปเลยหมื่นหนึ่งลดไปเลยหมื่นหนึ่งนะครับ มาสำหรับ Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ วัน นะครับ คันนี้เป็นตัวไอ้นี้เลยด้วย สีเกือบ สีเกือบจะสุดท้ายก่อนจะ สองพันยี่สิบ นะครับ จริงๆมันก็สีสุดท้ายแล้วแหละ <laughs> สำหรับ Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ วัน นะครับ ขอดู แซด เก้าร้อย หน่อยป่ะ เดี๋ยวพาไปดู แซด เก้าร้อย นะอ๋อเหมือนมีคนขอดู หกห้าศูนย์ ผมขอพาดู หกห้าศูนย์ ก่อนละกัน เพราะว่า หกห้าศูนย์ มันอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับ นี่นี่นี่ แถวนี้นะครับ ซี บี ซี บี ซี บี อาร์ อ่ะ ดูตั้งแต่ ซี บี สามร้อย เลยแล้วกัน <laughs> ซี บี สามร้อย นะครับ ซี บี สามร้อย อาร์ แสนเจ็ดพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดพัน บาท แปดเก้าเก้า ตอนนี้มีนะครับ สี่แสนกว่าบาท เจ็ดเก้าหก ตอนนี้ไม่มีเลย Super Sport มีนะครับ เดี๋ยวพาไปชม นี่ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ มี มีทุกตัวนะครับ เอางี้แล้วกันตระกูล ซี บี หกห้าศูนย์ ผมลดให้เลย ห้าพัน บาท <laughs> ลดแบบไม่สนทุนนะครับ ลองมาดูนะครับคัน เพราะแต่ละคันเนี่ยราคามันจะไม่เท่ากัน แล้วก็ที่สำคัญคือมันมีเรื่องตัว ยางนะครับ เห็นไหม บางคันได้ยางใหม่นะครับเนี่ย อันนี้ยาง ยางแล้วผมไม่ได้ใส่ยางไก่กานะครับ ใส่คอนติให้เลยนะครับ เอาว่าลูกค้าเอาไปพร้อมใช้งานได้เลย พี่คิดว่าผมเป็นทาสอากาศแล้วไม่เห็นเม้นผมเลยครับ เพิ่งเห็นเม้นแรกนะครับ เมื่อกี้เม้นถามอะไรมาถามอีกทีเพราะว่าเม้นค่อนข้างรัวนะครับ ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าผมตอนนี้ผมมอนิเตอร์สองจอนะ อาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์ต้องขออภัยด้วยจริงๆ ทวนคำถามอีกทีนะครับ เดี๋ยวจะพยายามตอบให้ได้มากที่สุดนะครับ แซด แปดร้อย ไม่มีเลย T-Max ห้าสามศูนย์ ดี เอ็กซ์ ไม่มีเลยนะครับ อาร์ อี หกห้าศูนย์ ไม่มี Touring หน่อยป่ะ เดี๋ยวพาไปชม ตระกูล ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ก็มีนะครับ สองแสน กว่าบาท สองแสน กว่าบาทนะครับ เหมือนกันส่วนลดเมื่อกี้พูดไปละ <laughs> ตอนนี้ หนึ่งพันหกร้อย ท่านนะครับ เข้ามาฝากไลค์ฝากแชร์หน่อย อยากดู Touring Touring ปะ Touring จริงๆ ตอนนี้ผมมี Multistrada นะครับ หนึ่งสองหกศูนย์ เอส เข้ามา สี่ ลำ แล้วก็ หนึ่งสองหกศูนย์ ธรรมดาอีก หนึ่ง ลำ และที่สำคัญคือ สี่ ลำนี้ ห้า ลำนี้ ยังไม่จดทะเบียนนะครับ ลูกค้าที่ซื้อก็คือจดทะเบียนเป็นชื่อแรก ชื่อลูกค้าเลย และที่สำคัญ warranty มี สอง คันที่ยังไม่ activate นะครับคำว่าไม่ activate นี่คืออะไร คุณซื้อกับผมวันไหน บวก warranty ศูนย์ไป สอง ปีเลย สองไม่เวลาเสียอย่ามาหาผมนะครับ เพราะว่ารถมันมี warranty ศูนย์ก็มีอะไรก็เข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศเลยนะครับ สอง ปี แต่อีก สาม คันนี้คือ warranty activate ละ ราคาถูกลงมาหน่อย แต่ก็ บอกได้เลยว่า มีประกันศูนย์อะยังไงก็ เล้าใจรับประกันแน่เอ้ยสบายใจแน่ๆนอนนะครับ หนึ่งสองเดี๋ยวพาไปอาจพาชม touring แถวนี้ก่อนละกัน touring แถวนี้ก็จะมี ตระกูล Versys นะครับ Versys ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณแสนไปลายสองแสนกว่าบาท เอฟ แปดร้อย ก็มี เอฟ แปดร้อย ก็มี เอฟ แปดร้อย ก็สองแสนกว่าบาทนะครับสองแสนประมาณสองแสนปลายๆเอางี้แล้วกัน เอฟ แปดร้อย คันนี้ ใครมาดูนะครับ ดูจากคลิปนี้มาผมลดไปหมื่นหนึ่งอันนั้น ลดเอามันแล้วกันลดเอามันแล้วกัน วี โฟร์ เอส ตอนนี้ไม่มีนะครับ เอส พัน ดับเบิลยู อาร์ มี เอ็ม ที ศูนย์สาม ไม่มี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  มาเดี๋ยวพาไปชม T-Max ตอนนี้ไม่มีนะครับ ผมพาไปชม Multi หนึ่งสองหกศูนย์กันดีกว่า เพราะว่าเมื่อกี้พูดถึงนะครับ เดี๋ยวหลายคนงงว่าพูดเราไม่ไม่ได้พาไปชม หนึ่งสองหกศูนย์ เอส ตัวสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนโฉมเป็น วี โฟร์ อันนะ Official ยังไม่ประกาศนะครับ แต่ก็เราเห็นรูปหลุดกันแล้วแหละ แล้วผมก็ทำคลิปลง YouTube ไปแล้วนะครับสำหรับตัว Ducati Multistrada วี โฟร์ แต่ถามว่าคนที่หลงไหลในคำว่า L Twin L Twin ให้ผมเดานะ อันนี้มโนล้วนๆเลยนะคิดว่า อนาคต Multi จะเหลือแต่ เก้าห้าศูนย์ ที่เป็น L Twin แล้วก็ วี โฟร์ ที่เป็นตัวใหญ่ แต่ถ้าอารมณ์เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งสองหกศูนย์ จะเหลือแค่ล็อตนี้เท่านั้นนะครับ ผมมีอยู่ ห้า คัน ห้า คันนะครับ เอ้ย อันนี้ อันนี้ เก้าห้าศูนย์ อันนี้ เก้าห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ส่วน หนึ่งสองหกศูนย์ มี มีนะครับ เครื่องวาล์วแปรผัน มีทั้งตัวธรรมดาและตัว S นะครับ ราคาก็เริ่มต้นอยู่ที่ ห้าเก้าเก้า ห้าเก้าเก้า นะครับ ห้าเก้าเก้า หกเก้าเก้า แล้วก็ตัวที่ยังไม่ Activate Warranty ก็ เจ็ด นิดๆ เจ็ด นิดๆ นะครับ เลขไมล์ก็มีตั้งแต่หลักพันยันหลักหมื่นนะครับ ลองมาดูลองมาดูมี ห้า คันนะครับ มา อยากดูกันไหนอีกว่ามา พาดูพวกนินจา สองร้อยห้าสิบ สองพันยี่สิบ หน่อยไม่มีเลยครับ <laughs> เค ดี เอ็ม หกห้าศูนย์ ซี อาร์ เอฟ ไม่มีเช่นกันนะครับ มาเดี๋ยวผมขออนุญาตไล่อ่านคำถามนิดนึงกันเหมือน เดี๋ยวจะมีคนเสียใจที่ผมไม่ได้อ่าน เอช ดี ตอนนี้ไม่มีเลยครับ มาปุ๊บไปปั๊บ แซด เอ็กซ์ หก มี มีเงินสะออกรถ สามหมื่น บาทออกรถอะไรได้บ้าง อ่าไหนๆก็คนพูดถึงเรื่องนี้นะครับ ผมขออนุญาตพูดนิดนึงแล้วกัน ตอนเนี้ย ถ้าพูดถึงตลาดมือสองเนี่ย ไฟแนนซ์ผมมีทุกเจ้านะครับ แต่ปัญหาของไฟแนนซ์ตอนเนี้ยจะกลัวเรื่องยอดจัด จะจอดอาจจะจัดไม่ค่อยได้เยอะช่วงนี้ มันจะไม่เหมือนก่อนหน้านี้ที่จะ ใช้เงินออกรถนิดเดียวนะครับ ชั่วโมงนี้ถ้าเกิดซื้อมือสองอาจจะต้องใช้เงินออกรถเยอะหน่อย เยอะกว่าป้ายแดงอะว่าตามจริงนะครับ แต่ก็โอเคดอกเบี้ยมันก็จะถูกลงมานะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวรอสักพักแหละผมกำลังพยายามจูนกับไฟแนนซ์อยู่นะครับ เพื่อให้แบบ ให้ได้ยอดจัดเหมือนเดิมในราคาที่สมราคานะครับ เพราะบางทีไม่ใช่แบบรถสองแสนดาวแสนหนึ่งมันก็ไม่ใช่นึกออกไหมครับ แต่ตอนนี้ชั่วโมงนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ ด้วยความที่โอเคสถานการณ์โควิดที่คนกลัวเรื่อง ไฟแนนซ์มึงเอาง่ายคือมันเหมือนมีปัญหาเรื่องหนี้เก่าเยอะครับ ทางไฟแนนซ์ตอนนี้ก็เลยกลัวเรื่องยอดจัดนิดนึงนะครับ อาจจะมีปัญหาหนึ่งเอาว่าตอนนี้มาดูแล้วกัน ซื้อสดผมลดกระหน่ำลดกระหน่ำมา มาดู Kawasaki แซด เอ็กซ์ หก อาร์ <laughs> เพิ่งมาใหม่เพิ่งมาใหม่นะครับ สามแสนนิดๆ คันนี้ก็ได้ยางใหม่เห็นไหม ยางใหม่หน้าหลังนะครับ คอนติ นี่ ท่อ Akrapovic ด้วย ท่ออาคาที่สำคัญ โอ้โห ไม่ไม่มี เฮ้ย ไม่อ๋อมีมีมี cat อยู่มี แต่ไม่มี servo นะครับ ท่ออาคายางใหม่ เดี๋ยวดูเลขไมล์หน่อย มีการสะบัดด้วย มีการสะบัดด้วยนะครับ เดี๋ยวดู คันนี้รู้สึกเพิ่งมาหมาดๆเลยนะ หลักป้ายราคามายังวะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้น ราคาก็ประมาณ สามแสน กลางๆนะครับ สามแสน กลางๆ ถ้าตัว แต่ถ้าตัวท่อเดิมๆอะไร สามแสน นิดๆก็มีสำหรับ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ นะครับ เอส อาร์ สี่ร้อย ตอนนี้ไม่มีนะครับ อาร์ หก ไม่มีนะครับ X-Max ไม่มีนะครับตระกูล Big Scooter ตอนนี้ไม่มีเลย พามาชมนี่หน่อย อ่า มีคนขอดู แปดสองหนึ่ง นะครับ Monster แปดสองหนึ่ง หนึ่งพันหกร้อย ท่านตอนนี้เข้ามาขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ผมนี่ไม่ได้ live สดมาสักพักใหญ่ๆ พอเจอคนเข้ามาชมพร้อมกันเยอะๆอย่างนี้ก็ดีใจจริงๆไงรบกวนฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ มา Monster แปดสองหนึ่ง นะครับ ก็ มีราคาก็อยู่ประมาณ สองแสน กลางๆนะครับ อยู่ที่เลขไมล์อยู่ที่ของแต่งลองดูได้ ตอนนี้ก็มีให้เลือกหลายคันอยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับ Monster Street Twin Street Twin มี ทีร้อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมหา จำไม่ได้เหมือนกันรถมันจอดอยู่ไหนบ้าง เอส อาร์ สี่ร้อย ตอนนี้ไม่มีนะครับ แซด พันมี บูทเล่ยังอยู่นะครับ Street Twin ตอนนี้ไม่มีรู้สึกจะมีมีเป็น ทีร้อยนะเดี๋ยวพาไปชมตรงนี้พัดลมเสียงดัง หรือว่าบางคนจะสนใจเป็นรถยนต์นะครับเนี่ย พวกคาร์เนี่ยคันหนึ่งสองสามแสนก็มีนะครับมาด้าสองมาด้าสามมี อีโคคาร์ถูกๆนิสสันมาร์ชคันละแสนกว่าบาทก็มีนะครับ ตอนนี้กลายเป็นว่ารถยนต์ผมขายถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะ <laughs> แต่ไม่ชอบรถยนต์อย่างหนึ่งมันกินพื้นที่นะเนี่ยดูรถยนต์คันหนึ่งเนี่ย จอดกินพื้นที่มอเตอร์ไซค์ประมาณสี่คันนะครับสู้เอามาจอดมอเตอร์ไซค์ดีกว่าแต่ก็ตอนนี้ขายหมดนะครับรถยนต์เราก็มีมอเตอร์ไซค์กับเราก็มีสำหรับคนที่บอกว่าอยากจะซื้อและอยากจะขายนะครับคนที่อยากขายก็ เอารถยนต์มา turn มอเตอร์ไซค์ก็ได้มอเตอร์ไซค์มา turn รถยนต์ได้หมดนะครับเมื่อกี้จะพามาชมอะไรบ้างลืมเฉยอ่ะ อ่ะก่อนที่จะไปก่อนที่จะนึกออกพามาชมคันนี้ก่อนนี่ พานิกาเล่แปดเก้าเก้า เล้าใจแค่ไหนถามใจเธอดูตอนนี้อยู่ที่แค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับอันนี้ยังไม่รวมส่วนลดนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลนะครับท่อ Termi Termi ออกล่างตัวนี้ก็จะเป็น performance ออกมาจากโรงงานเลยแล้วแล้วก็สีเสือเปิกเดิมสวยๆเลย สภาพก็ สไตล์มาตรฐานร้านดีเจริญยนต์นะครับเรามีรับประกันหลังการขายอะไรให้หมดเลย รวมถึงการเช็คระบบพวกที่เรามักจะเจอบ่อยๆในตัวนี้ไอ้อย่างนี้อย่างนี้จากการแก้ไขหมดแล้วนะครับเอาว่าชอมใช้งานเลยแล้วกัน แล้วก็หลังจากออกไปมีปัญหาอะไรเรามีรับประกันให้หลังการขายต่อให้พ้นประกันแล้วแล้วก็มียินดีรับให้คำปรึกษานะครับ อ่า แปดเก้าเก้า สี่แสนกว่าบาทเองชั่วโมงนี้ เอส พัน เอ็กซ์ อาร์ หมดเรียบ หมดแล้ว หมดนะครับหมดเรียบเลยตอนนี้ Hypermotard อ่าอยู่นี่ เดี๋ยวดูคันนี้ก็เพิ่งมาเดี๋ยวดูราคาแป๊บนึงนะครับ Hypermotard นะทำไมป้ายเดี๋ยวนี้มาวางไว้อย่างนี้ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอันนี้ยังไม่มีส่วนลดเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับตัวนี้เป็น Hypermotard เก้าสามเก้า ด้วย จะเป็นตัวที่มี oil cooler สังเกตติ่ง oil เล็กๆอยู่ด้านล่างนะครับตัวนี้จะเป็นเก้าสามเก้าแล้วดูมีท่อด้วยมีท่อตัวนี้นะครับ ท่อตัวนี้เสียงพอนะเดี๋ยวไว้ ผมไปทำคลิปให้ชมตอนแรกกะว่าจะเอาคันนี้ไปวิ่งให้ชมวันนี้แหละพอดีเดี๋ยวเย็นนี้ต้องไปกินข้าวกับที่บ้านนะครับเพราะว่าวันแม่ <laughs> ก็เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันเดี๋ยวเอาเอาไปขี่ให้ชมนะครับว่าเสียงตัวเนี้ยท่อมันเพราะขนาดไหน Hypermotard เย่ ขอดู จี เอส เอ็กซ์ เอส พัน หน่อย เอ้ยหรือว่า จี เอส เอ็กซ์ อาร์ พัน อ่ะมีทั้งคู่เลยแล้วกัน มีทั้ง Suzuki จี เอส เอ็กซ์ เอส พัน แล้วก็จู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 ราสิกละ เอ้ยเมื่อกี้ผมพูดดูกติอ่ะ Suzuki Suzuki จี เอส เอ็กซ์ อาร์ พัน ก็มีมีนะครับ มีนี่ จี เอส เอ็กซ์ เอส พัน ยางใหม่อีกแล้วร้านเราอย่างที่บอกนะครับเวลารถเข้ามายางถ้าไม่ผ่านมาตรฐานร้านเราเราผมเปลี่ยนยางใหม่เลยนะครับราคาอาจจะดีดขึ้นมาหน่อยแต่ผมรับประกันได้เลยว่าระหว่างคุณซื้อรถที่ยังไม่เปลี่ยนยางเอาไปเปลี่ยนเองกับซื้อที่เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ผมเปลี่ยนให้แล้วถูกกว่าผมเปลี่ยนให้แล้วถูกกว่านะครับถูกกว่าแน่นอน ตัวนี้ก็ จี เอส เอ็กซ์ เอส พันนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทได้ยางใหม่ด้วย ของแต่งมีเล็กๆน้อยๆนะครับ มีชิล มีท่อ มีกันล้มนะครับ แล้วก็ยางใหม่หน้าหลัง ยางใหม่หน้าหลังนะครับ กระจกปลายแฮนด์ กระจกปลายแฮนด์นะครับ สวยๆใสๆเลย สวยๆใสๆเลยมา เดี๋ยวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์นิดนึง ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ ราคาต่างกันเยอะไหมครับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ ตัวเอ้ยไม่มีคำว่า ซี บี หรือ ซี บี อาร์ เอาว่า หกห้าศูนย์ อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ ละกัน หกห้าศูนย์ อาร์ จะแพงกว่าหน่อย เพราะว่าด้วยความที่ปีใหม่กว่านะครับ แต่ใหม่ใหม่กว่าในนี้อาจจะแพงอย่างตอนเนี้ยถ้าตระกูล หกห้าศูนย์ เอฟ ราคาก็อยู่มันแสนไปปลายสองแสนบวกลบนะครับ แต่ถ้าเกิดอย่าง หกห้าศูนย์ อาร์ เนี่ยถ้าเป็นตระกูล ซี บี ก็ สองแสน กว่า ซี บี อาร์ ก็ประมาณ สองแสน กลางๆนะครับ สองแสน กลางๆนะครับ ก็อยู่ที่เลขไมล์อยู่ที่สภาพอยู่ที่ของแต่งด้วยนะครับ บางคันใส่ยางใหม่ด้วยก็ราคามันก็อาจจะขยับบวกบวกบวกลบๆอยู่ประมาณนี้นะครับ อาร์ หก ตอนนี้ไม่มีนะครับ รับ turn Z สี่ร้อยไหมรับ turn นะครับ Versys หกห้าศูนย์มีนะครับ ประมาณแสนไปปลายสองแสนกว่าชม แอล ที นะครับ ชม แอล ที อ่านเม้นหน่อย ถามอีกทีนะ เวลาจากอยากย้ำมาให้เม้นคำถามตอบมาอีกทีนะครับ เพราะว่าบางทีผมคำถามเอเม้นมันขึ้นไวแล้วผมมองไม่เห็นนะครับต้องขออภัยด้วย ขอชม S พัน อาร์ ไตคัลเลอร์ อ่ะอยู่นี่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 อ่าอยู่นี่นะครับ แซด เก้าร้อย ยังไม่ดูเลยอ่ะเดี๋ยวพาไปชมนะครับ แซด เก้าร้อย ตอนนี้มีเยอะแล้วเดี๋ยวมีส่วนลดให้ด้วยมีส่วนลดให้ด้วย นี่ S พัน อาร์ เดียว ตอนนี้จอดก่อนหน้านี้จอดเป็นบอยแบนด์ตอนนี้เหลือคันเดียวแล้วนะครับ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาท เอางี้แล้วกัน ใครที่ดูจากคลิปนี้นะครับลดไปเลยหมื่นหนึ่งดูเป็นลดไปเลยหมื่นหนึ่งนะครับสำหรับตัว แซด พัน อาร์ เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเลยว่าหลังจากจบคลิป live สดครั้งนี้ผมต้องโดนทีมงานน้องสาวและน้องชายผมด่าแน่นอน เพราะว่าปกติเวลาจะลดให้ใครต้องดูทุนก่อนนะครับ แต่นี่ผมลดเอามันจริงๆ ไม่สนทุนเลย <laughs> อ่ะจัดไปจัดไป Ducati สีเหลืองอ่าหมายถึง Scrambler หรือเปล่า Scrambler ตอนนี้มีทั้งตัวพันร้อยนะครับ ที่ผมเรียกว่า Scrambler กับ Scrambler อ่ะพันร้อยมีจอดตรงนี้แล้วก็ Scrambler แปดร้อยนะครับ Scrambler พันร้อยก็จะอยู่สี่แสนนิดๆนะครับสอง Scrambler พันร้อยก็จะมีความพิเศษตรงที่ว่ายังมี warranty ศูนย์อยู่รวมถึงรถยังไม่จดทะเบียนนะครับ เวลาซื้อก็ออกชื่อคนซื้อได้เลยนะครับ เธอมีเงื่อนไขอะไรบ้างครับ ก็เบื้องต้น ของเดียวอย่ารถมีอุบัติเหตุนะครับ ถ้ารถมีอุบัติเหตุเราไม่ได้รับนะครับกรณีติดไฟแนนซ์อยู่ เรามีบริการปิดไฟแนนซ์ให้ที่ร้านเลยนะครับ ก็ส่งไลน์ส่งรูปเบื้องต้นตำหนิรอบคันนะครับ มาที่ s i d Big Bike Line s i d Big Bike ได้เลยนะครับเดี๋ยวทีมซื้อเขาจะประเมินราคาเบื้องต้นให้นะครับหกไอเจ็ดหกห้ามือใหม่มีทักษะนิดหน่อยเหมาะไหมครับ จริงๆอ่ะพาไปชมหน่อยเจ็ดหกห้า อาร์ เอส ผมว่า คือถ้าเกิดเคยขี่มอไซค์หรือต่อให้ไม่เคยขี่ ผมว่าก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ด้วยความที่ เจ็ดหกห้า มันเป็นรถที่ขี่ง่ายนะ ขี่ง่ายเลยทีเดียว ด้วยความที่ขนาดมันไม่ใหญ่มาก แล้วก็ระบบเนี่ยมันมีระบบ safety พวก traction control มี เอ บี เอส ค่อนข้างครบนะครับ แล้วดูอย่างที่เบรกดูเบรกนะครับ Brembo เนี่ยคาลิเปอร์หน้า Brembo เอ็ม ห้าสิบ ตัวนี้ใช้คำว่าเบรกดูดแบบติดลงพื้นนะมันไม่ได้แบบอารมณ์แบบเบรกจึ๊กหัวทิ่มล้อหลังยกขนาดนั้นนะแต่เวลาเบรกมันจะได้ feel ของความนุ่มนวลนะครับ มือใหม่จะไม่ตกใจมากเวลาแบบเบรกกระทันหันนะครับ เอาว่าเอาอยู่แล้วกันเอาอยู่แล้วกันนะครับ สำหรับตัว ตัวนี้นะครับมาอยากดู Z สองห้าศูนย์ตอนนี้ไม่มีนะครับ Diavel ตอนนี้ไม่มีนะครับ อาร์ สาม ตอนนี้ไม่มีนะครับเก็บตังค์วันละร้อยบาทอีกนานไหมกว่าจะได้ซื้อต้องมีสักวันนะครับสู้ๆนะครับ Triumph Triumph ก็มี Speed Triple อย่างตัวหกเจ็ดห้าตอนนี้เริ่มเริ่มต้น สองแสน กว่าบาทนะครับมี อาร์ สาม ตอนนี้ไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมพยายามอ่านคำถามให้ได้มากที่สุดแล้วกันตอนนี้รถที่ร้านมันเนื่องจากผมเอารถยนต์มาจอดคู่ด้วยนะครับแล้วพอกลายเป็นว่ามอไซค์มันเลยมาเบียดกันตรงนี้ผมเลยอาจจะเดินลำบากนิดนึงก็เลย อาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์ครบทุกคนนะครับเพราะว่าต้องเดินดูทางด้วย อาร์ สาม ตอนนี้ไม่มี Scrambler Enduro ตอนนี้ไม่มีนะครับ เอ็ม ที สิบ มี Tenere พันสอง ไม่มีนะครับ Tenere พันสอง ไม่ Versys ดาวเท่าไหร่เดี๋ยวเรื่องตารางดาวตารางผ่อนผมรบกวนติดต่อเซลล์แล้วกันเพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกนะครับบอกในก่อนหน้านี้ว่า มันมีปัญหาจริงๆเรื่องการจัดไฟแนนซ์เพราะว่ายอดจัดไฟแนนซ์ตอนนี้ไฟแนนซ์ไม่สู้ยอดเลยจริงๆมันเลยจัดไม่ได้เยอะนะครับบางคนมาบอกว่าโอ้ทำไมร้านผมดาวเยอะดาวน้อยบอกตามตรงนะครับผมส่งไฟแนนซ์เยอะที่สุดในประเทศแล้วล่ะไม่อยากจะโม้นะครับ การขอยอดขาดนิดขาดหน่อยผมขอได้หมดแต่ตอนนี้ ด้วยความที่หลายๆอย่างเหตุการณ์มันเกิดขึ้นนะครับผมไม่ได้จัดไฟแนนซ์ยังไม่ได้รวยพอที่จะจัดไฟแนนซ์เองนะครับแล้วก็ส่งให้เขาจัดอีกทีทำให้บางทียอดจัดเนี่ย ต้องเราเป็นคนกำหนดไม่ได้อยู่ที่แบงก์เป็นคนกำหนดนะครับ อยู่ที่แบงก์เป็นคนกำหนดนะครับ Monster แปดสองหนึ่ง สองพันสิบแปด มีไหมเดี๋ยวรู้สึกกำลังจะมีสีปัจจุบันเข้ามานะครับ เอส อาร์ สี่ร้อย ตอนนี้ไม่มี ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ มีนะครับ สองแสน กว่าบาทนะครับ มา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  แซด สี่ร้อย ตอนนี้ไม่มีมินิต้าสี่ร้อยนะครับ Ducati Scrambler Enduro ไม่มีนะครับ ขอดู D-Max หน่อยครับยังอ่ะ D-Max เหรอ D-Max หรือ T-Max มี Vigo ได้ไหมครับ <laughs> จริงๆรถยนต์ก็มีนะครับดูหน้าเว็บได้เหมือนเดิมป่ะอยากดูคันไหนว่ามา Yamaha เอ็กซ์ เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า turn ได้ไหมคะได้นะครับเอารถมา turn ได้ก็ส่งข้อมูลมาได้เลย แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ มี สี่แสนกว่าบาทนะครับ Forza สามห้าศูนย์ไม่มีนะครับรถรถใหม่เพิ่งส่งมอบอาทิตย์นี้เองนะครับ <laughs> มือสองยังไม่น่ามี แซด พันมี สามแสนกว่าบาทนะครับ แซด แปดร้อย ตอนนี้ไม่มีนะครับ แซด เก้าร้อย เออใช่โอ้ลืมไปเลยเมื่อกี้ก็ว่าจะเดินเดินไปตรงนี้ทำอะไรนะครับจะพาไปชม แซด เก้าร้อย หน่อย พาไปชม แซด เก้าร้อย หน่อย แซด เก้าร้อย ก็จะอยู่มุมนี้ อยู่มุมนี้มุมนี้ เดี๋ยวถ้าภาพทางไอเนี้ยภาพทาง Facebook ไม่น่ามีปัญหาแล้วเพราะผมถ่ายด้วยมือถือนะแต่ภาพทาง YouTube ถ้ามันมืดไปต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับเพราะว่าฝนมันเหมือนจะมาแล้วแสงตัวนี้มันน้อยมากเลย แล้วผมถ่ายบันทึกอยู่มันเลยทำให้ปรับนู้นปรับนี่ลำบากนะครับมา แซด เก้าร้อย ตอนนี้มีราคาก็จะอยู่ช่วงประมาณ สองแสน ถึง สามแสน นะครับ มีให้เลือกเอาว่ามาดูเลยดีกว่ายางใหม่ยางเก่าท่อเดิมท่อแต่งท่อไม่เดิม Special Edition Special ธรรมดา <laughs> Special ธรรมดามีด้วยล่ะมีมีทุกตัวนะครับก็เบื้องต้นลองมาดูได้ลองมาดูได้ราคาก็อยู่ในช่วงประมาณ สองถึงสาม แสนนะครับ ราคาส่วนลดบอกได้แล้วลดกระหน่ำเหมือนเดิมนะครับ Ducati Streetfighter ตอนนี้ไม่มีนะครับ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ วันก่อนมันจอดตรงนี้แต่วันนี้มันหายไปแล้วแสดงว่าส่งมอบขายไปแล้วนะครับ เอ็ม ดี ศูนย์เก้า ตอนนี้มีคันหนึ่งนะครับ เอ็ม ดี ศูนย์เก้า มีคันหนึ่ง Ninja สี่ร้อย ประมาณแสนนิดๆนะแสนกว่าบาทนะครับแสนสี่เก้าแสนสี่แสนกลางๆแสนกลางๆนะครับ อาร์ วัน อาร์ วัน มี อาร์ วัน มีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเหมือนอุปกรณ์ผมมีปัญหาต้องขอไปแป๊บนึงนะครับ แซด เก้าร้อย ตอนนี้ไม่มีนะครับ หกห้าศูนย์ เอฟ มี ภาพไม่ค่อยชัดเลยแสงมันมืดนะครับ ตอนนี้เน็ตมันเน็ตผมกากด้วย <laughs> เพิ่งโดนปรับโปรโมชั่นไป <laughs> ต้องขอไปด้วย อาร์ หก ยังไม่มีนะครับ อาร์ สิบห้า turn ได้นะครับ แซด หกห้าศูนย์ มีแต่ติดจองไปแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับ เอส พัน ดับเบิลยู อาร์ ค่าซ่อมบำรุงหนักไหมขอข้อมูลการตัดสินใจหน่อย จากประสบการณ์ผมเนี่ย เอส พัน ถ้าเทียบกับค่ายอื่นอ่ะ ซ่อมจุกจิกไม่ค่อยเจอนะครับ ว่าตามจริง แต่ถ้าซ่อมส่วนใหญ่ถ้าเสียคือเสียใหญ่ <laughs> อาจจะคือมันไม่ได้มันมันยังไม่เหมือนสไตล์พวกรถโอ๊ยพักๆต้องเข้าไปซ่อมศูนย์เสียครั้งแบบ ห้าพัน หมื่นหนึ่งอะไรขนาดนั้น แต่มันจะเป็น feel ที่เวลามันไม่ค่อยเสียแต่ถ้าเสียครั้งนึงมันจะเสียใหญ่นะครับ จะเป็นประมาณนั้น แต่ไม่ซีเรียสหรอกผมว่าระดับมันก็ตามราคา เอส วัน แหละเพราะป้ายแดงมันก็ประมาณเกือบล้านนะครับ แต่มันเป็นรถที่ใช้คำว่าผมว่าถึกและทนนะ ถือว่าเป็นรถที่ถึกไม่ค่อยงองแงไม่ค่อยงองแงงนะครับ แต่อะไรก็ว่าเป็นก็สไตล์รถยุโรปนะครับ มันก็ไม่ได้ถูกเหมือนรถญี่ปุ่น อาร์ วัน เอ็ม ตอนนี้ไม่มีนะครับ โฟร์ เอ็กซ์ ไม่มีนะครับ อ่า เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมขออนุญาตเท่านี้ก่อนเลยครับ live สดโดยประมาณแล้วกันเพราะว่านี่ก็ไม่รู้กี่นาทีแล้วพอดีเดี๋ยวผมต้องแอบไปทานข้าวกับที่บ้านนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสวันแม่มา live สด ให้ทุกคนชมกันหน่อยแล้วกันเหมือนเดิมอาจจะไปชมทาง YouTube Facebook ไอ้ YouTube ย้อนหลังได้นะครับ แต่แต่รู้สึกเหมือน YouTube ผมอาจจะภาพมืดนิดนึงนะครับด้วยผมแอบปรับแสง ไอ เอส โอ ต่ำไปนิดนึง ต้องขออภัยด้วย แต่ก็คนที่ดูทาง Facebook ก็น่าจะชัดดีนะครับ แต่ Facebook มันจะเป็นแนวตั้ง โอเค วันนี้เรื่องราวดูมานะครับ วันนี้สนุกสนานเลยไม่ได้ live สดมาสักพักใหญ่ๆได้ และเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคนที่อยากดูราคาเลยสามารถเข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์เหมือนเดิมนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท dbigbike ดอท คอม หากจำเว็บไซต์ไม่ได้เข้า Google ค้นหาของ bigbike คุณจะเจอเว็บไซต์ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับ แล้วก็สนใจราคาคันไหนอะไรยังไง ติดต่อเซลล์ฝ่ายขายได้เลยแล้วเดี๋ยว เขาให้ราคาพิเศษได้กรณีมีรถติดไฟแนนซ์หรือว่าอยากจะเอารถมา turn เรารับ turn ทุกกรณียกเว้นรถอุบัติเหตุนะครับ อาจจะขออนุญาตเลี่ยงรถใหม่เยอะกับรถอุบัติเหตุนะครับ โอเคยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า live สดครั้งหน้า สวัสดีครับ